วันนี้ก็เป็นวันดีวันมงคลมีท่านเจ้าอาวาสจากทางแห่งสนามนาง ไม่ได้เจอกันมานานจะสิบกว่าปีวันนี้ก็ไม่รู้คิดยังไงผ่านมาเยี่ยม ก็ได้สนทนากันในสัปดาห์ได้พูดคุยสนทนาธรรมกันแล้ววันนี้ก็นั่งสมาธิส่งท้าย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสัพพตาปฏิโยโรจมิสัพพตาปฏิโยโรจมิสัพพตาปฏิโยโรจมิสัพพะคลลหุกาปฏิโยโรจมิสัพพะคลลหุกาปฏิโยโรจมิสัพพะคลลหุกาปฏิโยโรจมิอามเตสัมมุรานานาทุกโยปฏิโยปจิงตากุมาโมเลปฏิเกเสมิ
ปัตตสิอาวุโสตาปฏิโย
โอกาสามะพันเตปัสสามิ
อายาติงอาวุโสสังวรยสิ
สาธุสุทุปันเตสังวริสามิทุติยปิสาธุสุทุปันเตสังวริสามิตติยปิสาธุสุทุปันเตสังวริสามินะพุเรวังกริสามินะพุเรวังภาสิสามินะพุเรวังกินตยิสา
สาธุ สาธุ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพตาปฏิโยโรเจมิสัพพตาปฏิโยโรเจมิสัพพตาปฏิโยโรเจมิสัพพะคลุโลกาปฏิโยโรเจมิสัพพะคลุโลกาปฏิโยโรเจมิอาหังอวุโสสัมพังอุรานานาวัตถุกายโย อาปฏิโยปัจจิงตาตุหาโมเลปฏิเทเสมิ
อุกาสาปัสสะปันเตตาปฏิโย
อามาวุโสปัสสามิ
อายติงปันเตสังวรยตา
สาธุสุตุอวุโสสังวริสามิทุติยัมปิสาธุสุตุอวุโสสังวริสามิตาติยัมปิสาธุสุตุอวุโสสังวริสามินะปุเนวังกริสามินะปุเนวังปาสิสามินะปุเนวังจินตยิสามิ
สาธุ สาธุ สา ธุ
นั่งสมาธิเลยครับท่านหน่อย วางมือกับลงนั่งวางนั่งนั่ง นั่งสบายสบาย วางท่าวางทาง สบายสบาย ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน วางอดีต วางอนาคต ละความเพลินในอารมณ์ภายนอกทั้งหมด วางความคิด เปลี่ยนจากความคิดเป็นความรู้สึกตัว อยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าผ่อนคลายสบายๆ ด้วยใจที่สงบเย็น หายใจเข้าผ่านจมูกผ่านลำคอ ผ่านทรวงอก กลาง ความรู้สึกไปอยู่ที่กลางท้องแต่ปล่อยให้ลมทะลุทวารเหมือนกับเราผายลม ทำอย่างนี้ไปก่อน ประมาณพักประมาณสองถึงสามวิ แล้วก็หายใจออกจากกลางท้องลมผ่านทรวงอก ผ่านลำคอทะลุกระหม่อมแต่ความรู้สึกมันอยู่ที่ โพรงจมูกด้านในหรือปลายจมูกความรู้สึกมันอยู่ที่โพรงจมูกที่เตะให้ลมทะลุกระหม่อม ให้ทำไปอย่างนี้สักพักหนึ่ง พักก็ประมาณ สองถึงสาม วิพอรู้สึกว่ากายอยากจะหายใจเข้าก็จะรู้เองให้ความเอาความรู้สึกของกาย แล้วก็หายใจเข้า หายใจเข้าลมผ่านจมูกผ่านลำคอผ่านทรวงอก มาหยุดที่กลางท้องแต่ปล่อยให้ลมทะลุไปทวาร เหมือนเราผายลมแต่ความรู้สึกมันหยุดที่กลางท้องหรือกลางสะดือก็ได้ แล้วก็หายใจออก จากกลางท้องหรือกลางสะดือลมผ่านทรวงอกผ่านลำคอความรู้สึกมาหยุดที่โพรงจมูกด้านในหรือปลายจมูกแล้วลมให้ทะลุกระหม่อม ทำอย่างนี้ไปสักพักหนึ่ง พอลมก็เริ่มเดินโล่งแล้วต่อไปเขาก็จะมาเดินอยู่แค่สามฐาน ต่อไปก็จะมาเดินอยู่แค่ จากปลายจมูกลมผ่านลำคอผ่านทรวงอกถึงกลางท้องหรือกลางสะดือแค่นั้นแหละก็จะค่อยสั้นลงเอง วางอดีตวางอนาคตละความอื่นวางความคิดมีแต่ความรู้สึกตัวอย่างผ่อนคลาย ลมหายใจความคิดความว่างลมหายใจความคิดความว่างเมื่อไม่มีความคิดมีแต่ความรู้สึกตัวอย่างผ่อนคลายทุกลมเข้าลมออก หายใจเข้าก็ว่างหายใจออกก็ว่างคือว่างจากความคิดความปรุงแต่ง หายใจเข้าก็ดับเย็นไร้ตัวตนหายใจออกก็ดับเย็นไร้ตัวตน จริงๆหายใจเข้าไม่ออกก็ตายหายใจออกไม่เข้าก็ตาย แต่เมื่อไม่มีความคิดทุกลมหายใจเข้ามีแต่ความว่างเปล่า หายใจเข้าก็ดับเย็นไร้ตัวตนหายใจออกก็ดับเย็นไร้ตัวตน หายใจเข้าก็สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปหายใจออกก็เอาอากาศไม่ดีออกมาเอาสิ่งที่ไม่ดีก็สลายออกไปต่อไปให้แล้วแต่สิ่งที่บริสุทธิ์บริบูรณ์สมบูรณ์ ทำไปเรื่อยๆลมหายใจเข้าก็ว่างลมหายใจออกก็ว่างสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไป หายใจออกก็บริสุทธิ์หายใจเข้าก็บริสุทธิ์ ไม่ต้องไปพูดถึงภาษาสมมติอะไรหรอก ถ้าจะพูดภาษาสมมติในขณะที่วิตกก็คือลมหายใจเข้า หายใจออก วิจารณ์ก็คือลมหายใจเข้าออกเริ่มแผ่วลงเบาลงจากยาวก็สั้นลงหยาบก็ละเอียดลงลึกก็ตื้นเข้าหนักก็เบาเข้านี่วิจารณ์ ส่วนปิติ ปิติก็คือความสุขกายนั่นเองก็คือเกิดความสุขกายเบากายเย็นกาย อาการต่างๆส่วนสุขก็คือสุขใจ จนกระทั่งวิตกวิจารปิติสุขเอกตารวมเป็นหนึ่ง เข้าสู่ปฐมฌานอะไรที่เขาว่าเราไม่ต้องไปพูดไอ้ตรงนั้น วางทิ้งเลยอย่าไม่ไม่ต้องไปเรียก นิวงนิวรณ์ก็ไม่ต้องไปเรียก ใช้ระบบธรรมชาติเลย ถ้าทำถูกต้องแล้วต่อไปมันจะรู้ตื่นเบิกบาน หายใจเข้าก็รู้ตื่นเบิกบานหายใจออกก็รู้ตื่นเบิกบานเพราะวันว่าง หายใจเข้าก็ว่างหายใจออกก็ว่าง ว่างจากความคิดว่างจากความปรุงแต่ง ลมหายใจความคิดความว่างลมหายใจความคิดความว่างเมื่อไม่มีความคิดก็มีแต่ความมีแต่ลมหายใจกับความว่างเปล่าไม่มีเรามีแต่ความรู้สึกตัว มีแต่ความรู้สึกแต่ไม่มีเราของเราตัวเราทุกลมหายใจเข้า ทีนี้มาทำไปเรื่อยๆลมหายใจจากยาวก็จะสั้นลงจากหยาบก็จะละเอียดลง จากลมหายใจผ่านจมูกผ่านลำคอผ่านจมูกถึงกลางท้องตอนแรกทะลุกระหม่อมทะลุทวารใช่ไหมทีนี้มันก็จะค่อยสั้นลง จากลมหายใจมาถึงกลางท้องแล้วมันมันจะมาอยู่แค่ทรวงอก ต่อไปว่ามันสั้นเข้าสั้นเข้าต่อไปความรู้สึกมันก็จะมาอยู่แค่ปลายจมูก ว่าลมหายใจหยาบลมก็หยาบไอ้กายก็หยาบจิตก็หยาบเมื่อลมหายใจละเอียดกายก็ละเอียดจิตก็ละเอียด จนกระทั่งลมหายใจแผ่วลงแผ่วลง เมื่อลมละเอียดจิตละเอียดกายละเอียด จนกระทั่งความรู้สึกมันอยู่แค่ปลายจมูกลมแผ่วลงแผ่วลง กายก็เบาจิตก็เบาลมก็เบา กายก็สงบจิตก็สงบลมก็สงบต่อไปกายกับลมกับจิตก็ตื่นเป็นเนื้อเดียวกันจนจะเข้าสู่ความสงบความว่างทุกอย่างก็แค่รู้ นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นนอกเหนือจากความสงบไม่มี กายก็สงบวาจาก็สงบใจก็สงบ นี่แหละเป็นการปฏิบัติเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา กายทวารวจีทวารมโนทวารบริสุทธิ์เอาถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ที่กายอยู่ที่วาจาอยู่ที่ใจรวมมาแล้วก็อยู่ที่ใจ ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นประธานมีใจเป็นใหญ่สำเร็จที่ใจ วันนี้ก็เป็นวันดีวันมงคลมีท่านเจ้าวาดจากทางแกงสนามนาง ไม่ได้เจอกันมาน่าจะสิบกว่าปีวันนี้ก็ไม่รู้คิดยังไงผ่านมาเยี่ยม ก็ได้สนทนากันในสัปดาห์ได้พูดคุยสนทนาธรรมกันแล้ววันนี้ก็นั่งสมาธิส่วนท้าย ฉะนั้นไม่มีอะไรที่จะ เกินไปกว่าสติสมาธิปัญญา ซึ่งเป็นธรรมโอสถ สติปัญญาศรัทธาความเพียร นี่แหละจะเป็นธรรมาวุธ ที่จะทำให้เราข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์สมัยก่อนเวลามีอุปสรรคมีปัญหามีเรื่องราวอะไรท่านก็จะ มีสติปัญญาศรัทธาความเพียรเร่งความเพียรปฏิบัติ กินน้อยนอนน้อยพูดน้อยปฏิบัติมาก พอมีกำลังแล้วทุกอย่างมันก็ผ่านได้ ทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กทำเรื่องเล็กให้มันหมดไปเมื่อเราหยุดเรานิ่งเราเย็นเราสงบทุกอย่าง มันก็หยุดก็นิ่งก็เย็นก็สงบ เดี๋ยวมันก็พบหนทางเองปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กุ้ม ทุกคนในโลกมีแต่นักสร้างปัญหาเรามีปัญหาแต่ผู้ปฏิบัติธรรม เมื่อพบปัญหาแล้วเมื่อปัญหาเราสร้างแล้วพบแล้วเราก็ต้องแก้มันแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ต่อไปจากปัญหา มันก็จะกลายเป็นปัญญากลายเป็นความเก่กล้าต่อไปก็จะเป็นนักแก้ปัญหา ไม่กลัวปัญหาต่อไปก็จะข้ามอุปสรรคปัญหาได้จากปัญหาอย่างเล็กอย่างกลางอย่างใหญ่ก็จะเป็นเรื่องธรรมดา จงมองปัญหาทุกปัญหาเป็นดั่งเม็ดทราย แม้จะมากเพียงใดมันก็เล็กนิดเดียว เมื่อมีสติสมาธิปัญญาเมื่อมีความสงบเยือกเย็นแล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยอำนาจแห่งศีลธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นนิยายนิกธรรม ผู้ปฏิบัติตามย่อมเบาบางจางคลายจากทุกข์ถึงที่สุดก็คือความพ้นทุกข์ได้ในที่สุดตามบุญญาวาสนาบารมี ขออนุโมทนาในบุญบารมีที่ท่านได้บำเพ็ญมาสิ่งใดที่ติดขัดในจิตในใจในบุญบารมีก็ขออำนาจในพุทธศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และบรรดาครูบาอาจารย์ที่เป็นตลาดอุปรัสศาสนาสงทางให้พระสงฆ์นี้ให้ได้ท่านเข้าสู่จุดหมายที่ถูกต้องเถิด
งานอะไรต่างๆหรือว่าอะไรที่เราทำมาที่มันยังทำอยู่มันก็จะคิดคิดคิดพอคิดหมดแล้วมันก็หายไป
อ่าวันนี้มีพระมาสนทนาธรรม
พอหายไปแล้วจิตมันก็เบาเราก็ดิ่งลงปุ๊บลงไป แต่ทีนี้มาช่วงหลังที่ อันนั้นก็ ช่วงหลังที่เราไม่ปฏิบัติเพราะว่าทุกวันนี้มันเหมือนคล้ายๆว่าปัญญาผมมันหายไปไหนนั่นนะไอ้ความที่ว่า power หรือพลังเมื่อก่อนมันมีมากๆเนาะมันหายไปมันจะกลายว่า อืม มันมีพลังที่ไปต่อสู้อะไรอินทรีย์เรามันเป็นยังไงพักนี้ ตั้งแต่เจ็บป่วยมาแล้ว ผมก็เลยว่านี่ มาโดนไข้หวัดอีกรอบนึงก็เลยมานั่งเออ อากาศเรานี่มันรังของโลกก็เลยอาจจะตรงนี้นะก็เลยผ่อนเองมันไม่ได้ว่าไป อ่านี่แต่เวลานั่งผมก็นั่ง บางทีก็อยู่ปล่อยวางไม่ได้ไปนั่งเอา อ่าเป็นรูปแบบโดยตรง ไม่ได้กำหนดเวลา มือคือพร้อมเมื่อไหร่ก็นั่งท่านี้ก็นั่ง บางทีก็นั่งก็นั่ง ก็นั่ง ช่วง มีจังหวะโอกาสให้จิตมันว่างบ้างคิดแค่นั้น ครับไม่ได้นึกมากกว่านี้แต่เรื่อง สิ่งที่สัมผัสหรือว่าสิ่งที่เราเจอในช่วงที่เป็นสมาธิเนี่ย ผมแปลกใจตัวเองว่า พอมาทวนปุ๊บเราเจอทุกเรื่อง แต่ทำไมเราลืม เราไม่เอามาใส่ใจเราไม่เอามาตระหนักเราไม่เอามา เป็นครูไว้นะเพราะว่าคือผ่านแล้วผ่านผ่านแล้วผ่านแล้วไม่ได้ไปยึดติดอะไรกับมันตรงนั้น
ก็ถูกแล้ว
ก็แต่องค์อื่นนี่พอไปเห็น เมื่อเห็นกรรมคนอื่นเนาะ มันออกมาเนี่ยเราก็จะไปเพ่งมองอ่ะอ่าอันนี้ อ่ามีอันนี้ อ่าเป็นอย่างกับหัวแต่อื่นพูดอย่างนั้นใช่ไหมแต่เราไม่ไม่สนใจไม่ได้นะเห็นก็คือเห็นเพราะว่าเป็นกรรมใครกรรมมันเลยว่า ถ้าเขาให้เราช่วยเราก็ต้องดูว่าเขาจองกันขนาดไหน อย่างเบาอย่างหนักก็แค่นั้นก็เลยว่าไม่น่าพิจารณาแต่มาปีนี้ พูดง่ายๆว่าผมแต่ผมออกจากวัดเนาะในช่วงโควิดเราไปปลีกตัวว่าจะไป ทำความเพียรให้ยังถูกปลีกแต่พอไปแล้วมันไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ป่าก็ไม่สงบอยู่อะไรก็ไม่สงบอ้าวมันเป็นอะไรคือมีแต่เวียกมีแต่งานมีแต่คนวุ่นวายมีแต่นี่ใจเราก็วุ่นวายอยากจะปลีกไปนั่งไปปฏิบัติต่อไปไม่ได้สรุปแล้วเราไม่ใช่ปฏิบัติอย่างนี้หรอกอะไรว่าเลย เพราะไม่ใช่หรอกเพราะว่าเข้าป่าไม่ได้อะไรเลยไปนั่งพิจารณามีแต่เขา โอ้ทุกวันนี้เขาบอกเองนะว่าทุกวันนี้เราอยู่กับเขา หนีเขาเลยแต่ทุกวันนี้อยู่กับเขาแล้ว เลยบอกเองอ๋อพอคนพุทธขึ้นมาเนาะ ตอนพ้องช่วงผมเดินระดมก็ให้มาสามเรื่อง คือ อนิจจังทุกขังโลเก อันนี้ความหมายผมก็รู้แล้วอาจารย์รู้อยู่เนาะใช่ไหมอนิจจังทุกขังโลเกเนาะ แต่ความไม่เที่ยง ทุกขังโลเกโลกเรามันทุกข์อยู่แล้วเนาะ เรื่องของโลกมันทุกข์อยู่ทีนี้พอออกไปอีกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ ก็ให้มานิพพานังปรมังสุขขังนะ ตอนแรกผมก็แปลว่าตามหนังสือเนาะแต่ นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพาน คือความสุขอย่างยิ่ง การปฏิบัติเข้าถึงนิพพานนิพพานเราความสุขอันประเสริฐความสุขอะไรอย่างเงี้ยว่าว่าไปนะในในคำแปล เพราะว่านั่น มันไม่ใช่นะครับ นิพพานในปรมังสุขขังไม่ใช่ว่าความสุขคือนิพพานไม่ใช่ไม่ใช่นะ ใช่ไหม ผมนั้นสงสัยอยู่เนี่ย มันมันมัน คำว่านิพพานเนี่ยเป็นบรมสุขใช่ไหมครับว่านะแต่ว่าเขาบอกว่ามันยังไม่ใช่ มันยังไม่ใช่นิพพานนะเนี่ยเอ้าผมก็งง งงดี พอตอนหลังมามาล็อกอ๋ออ๋อ เออทำนิพพานให้แจ้งสิแค่นี้เลยเบาหน่อย ไม่อยากทำมันเป็นเหมือนเดิมว่า แต่เนี้ยมันมันกลับกลายว่า เราอยากทำให้เขารู้สึกนะ แต่ว่าทำไมมันทำไม่ได้ก็เลยบอกตัวเองว่า เมื่อทำไม่ได้ปุ๊บพอจะลงมือทำป่วยพอจะลงมือทำไม่สบายก็เลยบอกตัวเองว่ามันไม่ใช่หรอกมั้งอะไรเนี่ยอะไร หน้าที่เรา มันต้องใช้ปัญญาหรือเปล่าอาจารย์รู้ไหม เนาะหาวิธี แก้ในสิ่งที่เรามอบหมายจากครูบาอาจารย์แล้วไปรับปากท่านด้วยสัญญา มันไม่สัญญาเนาะเพียงแค่ว่า อุปทานที่มันเกิด แล้วอุปทานของเรา ว่าจะทำอันนี้ว่าจะทำอันนั้นให้แต่อันนี้เมื่อครูบาอาจารย์ท่าน อยากให้ปรารถนาให้เราช่วยเราก็ช่วยแต่ว่าถึงเวลาหนึ่งเอ๊ะ ทำไมมันมันถึงไม่อยากทำไม่อยากจะอันนี้ก็เลยบอกตัวเองเนาะ ทั้งที่มันทำได้จิตมันไม่ค่อยอยากสนใจมันเริ่มจะปล่อยเริ่มจะวางแล้วหรืออะไรบอกเอง
นั่นแหละมันสมมุติไงมันมันมันเริ่มเบื่ออะไรไง
เออ เออ
เนี่ยแหละเริ่มใกล้แล้ว
อาจารย์ไปเริ่มเบื่อแล้ว
ใจจะเริ่มเข้า อย่างผมนี่
เวลาจะสอนคนมันเริ่ม
ที่ทำไมผมต้องอยู่อย่างนี้เพราะผมไปเห็นมาหมดแล้วแต่ไว้ก่อนผมถึง
ครับ
โอ้มันสมมุติเท่านั้นเลยแล้วมันก็มีแต่หัวโขนทุกวันนี่โลกธรรมแปด
ครับ แล้วเนี่ยอย่างงานศพเนี่ยเขาไปให้ผมเทศ ให้ผมไปเทศเนาะผมทำไมถึงไม่อยากไป
นี่แหละสาเหตุที่ผมอยู่อย่างนี้เพราะอะไรเพราะผมก็ไปเห็นมาหมดแล้วแต่ก่อน
ครับ
ผมถึงไม่
เมื่อเมื่อก่อนนี้รู้สึกกระตือรือร้นนะ ใช่ไหมอาจารย์แต่เขานิมนต์ไปเทศเนี่ยโอ้ยอยากไปอยากแสดงใช่ไหมแต่ทุกวันนี้เขานิมนต์ก็ไม่อยากไป
อืม
แล้วไม่อยากแสดงพอแสดงอะไรมาแปลกๆปุ๊บโยมเขาก็ไม่ฟังเขาอยากจะพูดฟังเรื่องเดียวก็คือเรื่องที่เขาว่าเขาฟังแล้วเขาชอบใช่ไหมเขาฟังแล้วเออมันมัน
อืม
มันทำให้เขามีความสุขนะ อย่างที่เพื่อนเราไปพูดเรื่องอย่างที่อาจารย์ว่าเรื่องเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องบุญเรื่องบาป เรื่องกรรมของ
ไม่ยากเลยแหละเรื่องสองตัวสามตัวนี่มันสูงหึงไงเดี๋ย
แต่ที่ว่าพูดเรื่องนี้ปุ๊บอาจารย์ อย่าเทศเรื่องอย่างนี้เนาะเห็นไหม
ทีหลังถ้าเราเทศเรื่องสองตัวสามตัวมัน
ก็เลยว่าเออครับต่อไปเลยใช้กุศโลบายเนาะครับเนาะมันต้องดึงให้เขาเดินก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง
เป็นไรเดี๋ยวมันเป็นช่วงๆเดี๋ยวก็ปรับได้เป็นช่วงๆ
แต่ในช่วงนี้บอกตัวเองว่าเอ๊ะ
คือช่วงนี้เราก็
ทำไม ทำไมผมถึงอยากไปผมยังยังแปลกใจนะไม่เคยอยากไปนะ
ก็ก็ไม่เป็นไรเราจะไปอินเดียแล้วก็ไปก็ไปเปลี่ยนบรรยากาศ
เออผมอยากไปไม่รู้เลยผมอยากไปอ่ะบอก
ก็ก็ก็ไม่เป็นไรเนี่ยก็ไปได้
มันเหมือนกับว่า สถานที่ท่านตรัสรู้ตรงนี้เนาะใช่ไหม
ก็ดีก็ดีนะ
เราอยากไปเอาไปขอกราบแล้วก็ขอ
ถ้า ถ้ามีเพื่อนถ้ามีเพื่อนก็น่าไป
ครับ ผมเลยว่าอยากไปกราบเสร็จแล้วผมอยากไปนั่งสมาธิแล้วไปนั่งว่าขอ สถานที่ตรงเนี้ย
อืมก็ดีก็ดีนะ
มันเป็นบารมีรัศมีธรรมที่องค์แสดงเนาะที่อยู่บริเวณนั้นนะ
แต่ ก็ดีอยู่
อยากให้ว่า มานั่งคิดว่าถ้าเราไปอยู่ในที่ ที่ท่านอยู่ ถึงแม้ท่านไม่อยู่เนาะ ในเมื่อจิตของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของที่ปรุงแต่งอยู่แล้วนะครับเนาะก็เลยว่างั้นเราปรุงแต่งให้มันเกิดความศรัทธาความเลื่อมใสที่มีในตนเนี่ย ให้มันเข้าไป แนบแน่นกับพระพุทธองค์ท่านหนึ่ง เพื่อจะได้ ไม่ได้มา เสียเวลาที่ต้องมาห่วง คนรอบตัวจะได้ทำความเพียรจะได้ ทำมรรค การปฏิบัตินะคือวิมุตติหลุดพ้นของเราเนี่ยเนาะมันจะได้เกิดความเป็นปรมัตถ์ต่างๆมันจะได้อันนี้เลยมานั่งพิจารณาว่า เอ๊ะหรือเราต้องไปก่อนเลย เอ๊ะก็น่าไปนะคิดไปคิดมาก็เลยอยากไป พออยากไปครูบาอาจารย์โอ้เยอะเลยทีนี้ทางนู้นก็บอกเอาวันนี้ท่านทำไปท่านทำไปท่านทำไป เออเพราะว่าไปตรงนี้ก็มีที่พักให้ไปนั้นมีที่พักให้กว้างขวางเลยเลยว่าอ่าหรือว่าเราจะได้ไป
ก็ก็ไปดิเห็นก็ดีอยู่ถ้าเรามีเพื่อนอยู่ตรงนู้นก็ดี
ครับเลยว่า ครับ
อ่าก็ มีแค่นั้นแหละครับนี่มั้ง